ยินดีด้วยนะคะ คุณจะพบรักแท้ในสิบวัน วันที่ฟ้างดงามมันเป็นใจ เดินใจลอยคนเดียวไปตามลำพังไม่มีใครเหงาหัวใจ ยังเดิมอยู่ทุกวัน และแล้วคุณจะเจอกับคนนั้น เขาก้มหน้าก้มตาเดินผ่านมา เห็นแล้วน่ารักดีแล้วในนาทีที่สบตาเหมือนบางอย่าง เกิดขึ้นในใจนั้น จากวันนั้นมันทุกทุกวันมีความหมาย มันสดใสทุกครั้งที่คิดถึงเธอ จากที่เหงาไม่มีผู้ใดพรำพราก็เปลี่ยนไปเป็นมีเธอ อืมดีจังเลย ใครเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ต้องบอกเลยมีโอกาสที่จะได้พบรักแท้ในสิบวันนะ ต้องบอกเลยความรักนี้เป็นแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะจะเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัวตั้งใจเลยนะ เป็นวันพิเศษวันธรรมดาธรรมดาที่คุณเหมือนกับว่า เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นวันดีๆวันธรรมดาวันแห่งความสดใสธรรมดาที่คุณเดินไปเดินมานะเออใช้ชีวิตเหมือนปกติธรรมดาแต่อยู่ๆคุณจะได้พบเจอใครคนหนึ่งนะเออนะที่เขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปแบบปกติธรรมดาเหมือนกัน แต่เมื่อได้พบสบตานะมันเหมือนกับว่าคุณกับเขาได้พบเจอกันมาก่อนได้รู้จักกันมาก่อนนะเหมือนกับว่าเคยรู้จักกันมาแต่ชาติปางก่อนมีความรู้สึกผูกพันกันมาเนิ่นนานหรือนานแสนนาน รู้สึกถูกอกถูกใจกันทันทีที่ได้พบสบตาตั้งแต่แรกพบเออนะมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะรู้สึกผูกพันกันมานานแสนนานนะ แล้วเหมือนกับว่ายิ่งทำความรู้จักจะยิ่งรู้สึกหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ผูกพันดึงดูดมีแรงดึงดูดกันมีความรู้สึกถวิลหากันแบบมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นตลอดเวลาแล้วเวลาอยู่ใกล้กันนะต้องบอกเลยค่ะนะว่ามีความรู้สึก ผูกพันเป็นความสุขเป็นความสบายใจนะเป็นความรู้สึกรักใคร่กลมเกลียวกันแบบเหมือนเหมือนรู้จักกันมานานอ่ะพูดจาอะไรมันก็ถูกอกถูกใจถูกคอกันไปหมดเลยนะมีโอกาสเหลือเกินว่าความรักนี้มันจะเป็นรักแบบบุพเพสันนิวาสรักแบบ เออเขาเรียกว่าพรหมลิขิตบันดาลชักพาดลให้มาพบกันทันใดต้องบอกเลยโชคดีมากๆยินดีด้วยนะคะเป็นรักนิรันดร์ด้วย